สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ กลับมาพบกับช่องนิยาย DaisyAnnieClub กันอีกครั้งนะคะสำหรับในวันนี้จะนำนิยายในชุดสวิตอิตาลีมาอ่านให้ฟังกันต่อค่ะ ท่านใดสนใจอ่านนิยายในรูปแบบอีบุ๊กสามารถกดสั่งซื้อได้ที่ www.mebmarket.com นะคะ เลือกเมนูของสำนักพิมพ์เลอรตีบุ๊คค่ะ หวามรักซอเรนโต ตอนที่ 6 วิลล่าออซินีเป็นเหมือนโรงพยาบาลหรูระดับ 6 ดาวหรือ 7 ดาว จีอานี่สั่งให้คนของเขาตามเฝ้าเธออยู่ไม่ห่าง ไม่ว่าจะลุกนั่งหรือเดินไปหยิบจับอะไร จะมีคนคอยอาสาทำให้ตลอด บางครั้งสร้างความอึดอัดให้จนต้องเก็บตัวเงียบอยู่แต่ในห้องพัก เพราะไม่อยากให้ใครมาคอยติดตาม ซึ่งจีอานี่ไม่ยอมให้เธอทำเช่นนั้นได้บ่อยนัก เธอไม่รู้ว่าเขาทำธุรกิจอะไรนอกจากวาดรูป เช้าแต่งตัวโก้ออกจากวิลล่าไป พอบ่ายจัดเขาจะกลับมาทันรับประทานมื้อชาทุกครั้ง จะคอยป้วนเปี้ยนอยู่ไม่ห่าง ชวนไปเดินเล่น หรือไปเล่นเรือใบที่อ่าว วิลล่าตั้งอยู่ในภูมิประเทศที่งดงามมาก ตั้งอยู่บนเขา มีพื้นที่ลาดต่ำลงไปจนถึงชายหาด และเป็นหาดส่วนตัว มีโขดหินล้อมอาณาเขตไว้ทั้งสองด้าน บุคคลภายนอกจึงไม่สามารถผ่านเข้ามาได้ เธอชอบลงไปนอนเล่นที่ชายหาด ซินเวียจะจัดตะกร้าสำหรับปิกนิกให้ มีของกินเล่นหลายชนิด แต่ที่ถูกใจมากคือน้ำผลไม้แช่เย็น ซึ่งจะมีให้ทุกวันสลับกันไปหลายชนิด ดาริสานั่งเอนหลังไปด้านหลัง สองแขนค้ำกับผืนเสื่อข้างลำตัว เหยียดขาเรียวยาวไปจนสุดผืนเสื่อ เงยหน้าขึ้นสูดกลิ่นไอทะเลที่พัดมาเป็นระลอก ผมชอบที่คุณมีความสุขเมื่ออยู่ที่นี่ คุณอยู่กับแสงไฟในวงการภาพยนตร์นานเกินไป เสียงทุ้มดังขึ้นใกล้ๆ ดาริสาขยับตัว หันไปมองคนพูด ซึ่งนั่งเขียนรูปบนแผ่นกระดาษ มีขาตั้งอย่างตั้งอกตั้งใจ คุณวาดรูปอะไรคะ เห็นวาดมาตั้งหลายวันแล้ว วาดรูปคุณ เขาตอบเฉพาะคำถามแรก วาดรูปฉันหรือคะ จีอานี่ยิ้มให้ ก่อนจะหันไปตั้งใจกับงานตรงหน้าต่อ ปากก็ชวนคุย เพื่อให้ดาริสาฟื้นฟูความทรงจำในอดีต ริสา คุณอยากกลับไปแสดงภาพยนตร์อีกไหม ดาริสานิ่งคิดหาคำตอบ เธอจำไม่ได้เลยว่าตัวเองไปเป็นนักแสดงได้อย่างไร มาเจอคำถามนี้เลยตอบไม่ถูก ไม่รู้สิคะ จำอะไรไม่ได้สักอย่าง ที่คิดว่าแย่ที่สุดคือไปเป็นนักแสดงได้ยังไง ฉันไม่มีความคิดอยากเป็นนักแสดงเลยด้วยซ้ำ คุณเข้าวงการเพราะมีแมวมองมาเห็นแวว เลยชวนคุณไปเทสหน้ากล้อง งานชิ้นแรกของคุณคือนางแบบโฆษณาน้ำหอม เชื่อไหม ผมซื้อทุกวันจนหมดเคาน์เตอร์เลยล่ะ เขาเล่าพร้อมกับหัวเราะขันตัวเอง ดาริสาทำตาโต จริงหรือคะ อยากเห็นจัง เผื่อจะจำอะไรได้บ้าง แล้วคุณซื้อทำไมเยอะแยะ ผมรักคุณ เลยอยากสนับสนุนผลงานของคุณ ทำไปทั้งๆที่รู้ว่าคุณไม่แคร์สักนิด คือเรามีเรื่องไม่เข้าใจกัน และมันทำให้คุณโกรธผมมาก ไม่เห็นเข้าใจเลย คุณพูดเรื่องอะไรคะ ดาริสานิ่วหน้า พยายามนึกตามคำบอกเล่าของเขา ผมก็ไม่รู้ว่าเราผิดใจกันเรื่องอะไร ผมกับคุณ เรารักกัน มีความสุขกันอยู่ที่หาดนี้ ในกระท่อมชายหาดหลังนั้น คุณชอบกระท่อมนั่นมาก เขาบุ้ยใบ้ชี้ไปที่กระท่อมสีฟ้าขาว ซึ่งตั้งอยู่ไม่ห่างจากที่ปูเสื่อนั่งเท่าไรนัก แล้วอยู่ดีๆ คุณก็วอล์กเอาท์เก็บเสื้อผ้าหนีผมไป ทิ้งโน้ตไว้สั้นๆ บอกขอเลิกกับผม จะไม่อยู่ที่นี่แล้ว เขียนสั่งไม่ให้ผมตามไปด้วย เสียงคนเล่าขมขื่น แววตาหม่น จนคนที่มองดูอยู่พลอยเศร้าตามไปด้วย คุณพูดว่าฉันเป็นภรรยาคุณ เราจัดงานแต่งงานกันหรือเปล่า มีรูปถ่ายเก็บไว้บ้างไหมคะ ฉันอยากเห็นจัง จีอานี่ อยู่ที่นี่เอง ฉันเดินตามหาเสียทั่ว เสียงของมาเลน่าเพื่อนบ้านสาวของจีอานี่ดังมาจากด้านบนเหนือหาด หล่อนมาที่นี่แทบทุกวัน ทำตัวคุ้นเคยจนเธอนึกรำคาญ แต่ไม่ได้พูดออกไป แม้ว่าฝ่ายนั้นจะพยายามพูดกระทบให้สะกิดใจอยู่บ่อยๆ แต่เพราะความจำยังไม่กลับมา จึงได้แต่รับฟังโดยไม่ออกความเห็นอะไร อาจมีบ้างในบางครั้งที่หลุดปากตอบโต้ออกไป โดยที่ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุ คงเป็นจิตใต้สำนึกสั่งให้ตอบโต้อย่างนั้น นอกจากคำพูดของหล่อนจะร้ายกาจแล้ว สีหน้าและแววตายังฉายแววอาฆาตเมื่อมองเธออีกต่างหาก จีอานี่ลอบผ่อนลมหายใจ กำลังคิดว่าจะตอบคำถามของดาริสาอย่างไรดี เพราะเขาเป็นคนพูดโกหกหล่อนไว้เอง วางดินสอในมือลงช้าๆ จับตามองหญิงสาวด้วยความเป็นห่วง ทันเห็นสีหน้าแจ่มใสเปลี่ยนเป็นซีดเซียว ทันทีที่ได้ยินเสียงร้องทักของมาเรียนา สวัสดีมาเรียนา ตามหาผมมีธุระอะไร เขาทักตอบเสียงเหนื่อยๆ ตามองดาริสาอย่างไม่ยอมให้คลาดสายตา คุณจะไปไหน เขาถามดาริสาทันที เมื่อเห็นหล่อนขยับตัวจะลุกขึ้น รู้สึกเหนียวตัวค่ะ อยากขึ้นไปอาบน้ำ เชิญคุณคุยกับเพื่อนตามสบาย เธอลงเสียงหนักเมื่อเอ่ยถึงเพื่อนของเขา จีอานี่เอื้อมมือมาจับแขนเรียวไว้ได้ทัน ก่อนที่ดาริสาจะยืนขึ้น ไม่เอา ยังไม่ให้ไป นั่งคุยด้วยกันนี่แหละ ดาริสาสะบัดแขนจะให้หลุด แต่เขาไม่ยอมปล่อย เป็นจังหวะเดียวกับที่มาเลน่าเดินเข้ามาใกล้ ปล่อยค่ะ จีอานี่ทำตาดุและส่ายหน้าไม่ยอมปล่อย ยึดแขนเธอไว้อย่างนั้น อ้าว ริสา เธอจะไปไหนก็ไปสิจ๊ะ ฉันจะอยู่เป็นเพื่อนจีอานี่ให้เอง มาเลน่าพูดเสียงหวาน ถือโอกาสนั่งลงตรงข้ามกับชายหนุ่มอย่างสนิทสนม ริสาอาสาจะไปบอกซินเวียให้ยกเครื่องดื่มมาต้อนรับคุณ แต่ผมไม่ให้ไป ริสายังเป็นคนป่วยอยู่ ผมไม่อยากให้เธอออกแรงมากโดยไม่จำเป็น เขาพูดเน้นทุกคำอย่างจงใจ คำพูดของจีอานี่ทำให้ดาริสาจำใจนั่งลงตามเดิม มองตอบเขาด้วยความไม่พอใจ แต่ฉันคิดว่าริสาหายเป็นปกติแล้ว พูดเก่งกว่าเมื่อก่อนตั้งเยอะ อันที่จริงคุณน่าจะบอกความจริงเธอได้แล้วนะคะ ปิดบังกันอย่างนี้ ถ้ารู้ทีหลังคุณดาราใหญ่อาจจะไม่พอใจ ดาริสานิ่วหน้า รู้ชัดเลยว่ามาเรน่ากำลังหาเรื่อง คำพูดของหล่อนนั้นชวนให้สงสัยมากเสียด้วย จีอานี่กำลังปิดบังอะไรเธออย่างนั้นหรือ หันหน้าไปทางเขาและส่งสายตาเป็นเชิงถามว่าที่มาเรน่าพูดนั้นหมายถึงอะไร จีอานี่สูดลมหายใจเข้าแรง อยากอาละวาดใส่เพื่อนสาว เพราะรู้ว่าหล่อนจงใจ มาเลน่าพูดกับเขาหลายครั้งแล้ว ที่เขาพาดาริสามาพักฟื้นที่วิลล่า โดยโกหกว่าเป็นสามีภรรยากัน เขาขอร้องหล่อนไม่ให้บอกความจริงกับดาริสา อ้างว่าสงสารและเห็นใจ ไม่อยากให้คนป่วยรู้สึกโดดเดี่ยว อ้างคำพูดของนายแพทย์ที่รักษาว่าถ้าดาริสารู้สึกปลอดภัยจะทำให้ฟื้นความทรงจำได้เร็ว มาเลน่ายอมรับปากจะไม่พูด เพราะอยากให้ดาริสาหายจากอาการความจำเสื่อม จะได้ไปจากซอเรนโตและวิลล่าของเขาโดยเร็ว มาเลน่า เขาเรียกชื่อหล่อน ปรามด้วยสายตาและสีหน้า บอกให้หยุดพูด มาเลน่าหน้างอ ไม่พอใจที่จิอานี่ห้ามพูด เธอไม่ไว้ใจเขาเลย กลัวจะไปหลงแม่ดาราสาวคนนี้อีก จะให้ทนดูอยู่เฉยๆอย่างนี้ก็ไม่ไหว ดาริสาอาการดีขึ้นมาก ร่างกายแข็งแรง มีน้ำมีนวล หน้าตาสดใส ขนาดไม่แต่งหน้าแต่งตัว ยังสวยหวานชวนมอง เธอกลัวใจเขาจริงๆ แม่ดาราคนนี้ก็ใช่ย่อย หูตาแพรวๆ ถ้าหล่อนรู้ว่าจีอานี่รวยมากขนาดไหน คงไม่ยอมปล่อยเขาแน่ ยังไงก็ต้องหาทางไล่ไปให้ได้ ก็จริงนี่ ในเมื่อริสาอยากจะไป คุณจะห้ามไว้ทำไมคะ ไม่ได้เป็นอะไรกันเสียหน่อย หลุดประโยคสุดท้ายออกไปอย่างตั้งใจ มาเรน่า มาเรน่า จีอานี่และดาริสาอุทานขึ้นพร้อมกัน ผมคิดว่าคุณกลับไปก่อนดีกว่า เมาหรือเปล่า ถึงได้พูดจาไม่รู้เรื่อง เอาไว้ส่างเมาค่อยมาพูดพร่ำเรื่องที่คุณอยากจะพูด จีอานี่ตำหนิ ฉันไม่ได้เมา คุณก็รู้ดีว่าฉันคอแข็งแค่ไหน แค่เบียร์กระป๋องสองกระป๋องไม่ทำให้ฉันเมาได้หรอก มีเสียงหัวเราะในลำคอต่อท้าย จ้องมองดาริสาอย่างเกลียดชัง ริสา ฉันรู้นะว่าเธอจำอะไรได้แล้ว เลิกมารยาทำเป็นความจำเสื่อมเสียทีเถอะ คิดจะจับจีอานี่อีกใช่ไหม ครั้งนี้เธอทำไม่สำเร็จหรอก จีอานี่เขาไม่หลงเสน่ห์ใสซื่อของเธอแล้วล่ะ ดาริสากรอกตามองชายหญิงตรงหน้า ไม่เข้าใจว่ามาเลน่ากล่าวหาทำไม เธอยังจำเรื่องราวในอดีตไม่ได้สักหน่อย เคยมีแวบเข้ามาบ้าง แต่มันไม่ปะติดปะต่อ และจีอานี่ก็ยืนยันว่าเธอเป็นภรรยาของเขา คนรับใช้ในวิลล่าต่างให้ความเคารพเธอเหมือนเป็นนายผู้หญิงของที่นี่ แล้วทำไมมาเลน่าจึงพูดเหมือนเธอไม่ใช่ล่ะ กล่าวหาว่าเธอหลอกลวงเขา หลอกลวงเพื่ออะไร ความจริงแล้วเธอเป็นใครกันแน่ ใช่ดาริสาออร์ซินีหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ แล้วเธอเป็นใคร มาจากไหน ทำไมจีอานี่ถึงทึกทักว่าเธอเป็นภรรยาของเขา ความคิดของดาริสาสับสนไปหมด ปวดศีรษะขึ้นมาเป็นระลอก ท้องไส้เหมือนถูกบิดจนอยากจะอาเจียน สายตาที่จ้องมองคนทั้งคู่เริ่มพร่าเรือน มือเล็กๆในอุ้งมือใหญ่กดจิกเล็บโดยไม่รู้ตัวเมื่อพยายามคิดหาคำตอบ จีอานี่มองหน้าหญิงสาวแล้วสบถออกมา เขาหันไปมองเพื่อนที่คุ้นเคยกันมาตั้งแต่เป็นวัยรุ่นด้วยความไม่พอใจ เธอพูดมากไปแล้วมาเลน่า ฉันขอเตือนไว้เลยว่าถ้าริสาเป็นอะไรไป ฉันจะไม่ให้อภัยเธอเลย พูดจบลุกขึ้นยืน ก้มตัวลงช้อนร่างบางที่นั่งโงนเงนเหมือนจะพับลงในนาทีใดนาทีหนึ่งขึ้นไว้ในอ้อมแขน ฉันอยากอาเจียน เสียงพึมพำรอดจากริมฝีปากซีดขาว อดทนไว้ที่รัก ผมจะพาคุณกลับไปพักในวิลล่า คุณอยู่กลางแดดนานไปถึงได้ปวดศีรษะ ถ้าได้นอนพักสักครู่คงจะหาย หลับตาเสียคนดี เขาพูดปลอบเสียงอ่อนโยน เลิกสนใจมาเลน่าที่นั่งหน้าบึ้งมองดูเขา จีอานี่คะ คุณจะไปไหน ดาริสาไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อย นั่งคุยกันอยู่ดีๆ แกล้งทำสำออยละไม่ว่า มาเลน่าตะโกนไล่หลัง เมื่อเห็นจีอานี่ผู้ชายที่หมายปอง อุ้มสตรีที่เป็นศัตรูหัวใจ เดินห่างออกไปอย่างทะนุถนอม จีอานี่อุ้มดาริสามาถึงวิลล่า โดยไม่พูดอะไรอีกเลย ก้าวเดินแต่ละก้าวเป็นจังหวะมั่นคง บอกถึงความปลอดภัย ดาริสาหลับตาถอนหายใจ แม้รู้สึกวิงเวียนหน้ามืด แต่ก็อยากรู้เรื่องที่มาเลน่าพูดทิ้งท้ายไว้ จีอานี่คะ เธอกระซิบเรียก หืม ปวดหัวมากหรือ ตามหมอมาดูอาการคุณดีไหม ไม่ต้องค่ะ อย่ารบกวนคุณหมอเลย ฉันไม่ได้เป็นอะไรมาก กินยาแล้วนอนพักสักหน่อยก็หาย แต่ฉัน แต่อะไร เขาถามกลับ เมื่อดาริสาเงียบเสียงไปเฉยๆ ฉันอยากรู้ว่าเรื่องที่มาเลน่าพูดเมื่อครู่นี้เป็นความจริงหรือเปล่าคะ โอ๊ย เธอร้องเสียงหลงเมื่อรู้สึกว่ามือของเขาที่ประคองร่างเธออยู่บีบเนื้อแน่นจนเจ็บ ผมขอโทษ คุณถามอะไรอย่างนั้น มาเลน่าพูดพล่อยๆ คุณไม่ควรเก็บเอามาคิด เสียงที่พูดดุดันจนคนฟังต้องสูดลมหายใจเข้าเพื่อสยบความตื่นกลัว เธอเคยพูดกับฉันทำนองนี้มาหลายหนแล้ว และฉันเริ่มจะเชื่อแล้วว่ามาเลน่าพูดจริง ฉันควรจะไปจากวิลล่าหลังนี้ บ้าละสิ คุณกำลังไม่สบาย คิดอะไรเลอะเทอะ คิดดูสิ ถ้าคุณไม่ใช่เมียผม ผมจะพาคุณมาอยู่ที่นี่ทำไม ฉันไม่ได้ไม่สบายนะคะ แข็งแรงดี เพียงแต่ เธอยกมือขึ้นแตะที่ศีรษะ ในนี้มันไม่มีความจำเหลืออยู่เลย จำคุณก็ไม่ได้ แล้วไง คุณจำอะไรไม่ได้ จำสามีตัวเองไม่ได้ เลยจะไม่อยู่ที่นี่ แล้วถ้าไม่อยู่ที่นี่ คุณจะไปอยู่ที่ไหนล่ะ ช่วยตอบผมที ริสา จีอันนี่วางร่างเธอลงบนฟูกอย่างนุ่มนวล แตกต่างจากอารมณ์ที่กำลังพลุ่งพล่าน ฉันก็ไม่รู้ ดาริสายกขาขึ้นมานั่งชันเข่า ลอบมองคนที่เดินวนไปวนมาอยู่หน้าเตียง ไม่รู้ แล้วยังคิดจะไปจากที่นี่ คิดบ้างหรือเปล่าว่านอกบ้านมันอันตรายแค่ไหนสำหรับผู้หญิงตัวคนเดียวน่ะ เมืองนี้เป็นเมืองท่องเที่ยว ผู้คนจิตใจดี ไม่มีใครคิดทำเรื่องร้ายๆหรอกค่ะ ริสา ตอบอย่างนี้ผมอยากจะบ้าตาย เขาพูดแล้วนั่งแปะลงที่ขอบเตียง เมืองสวยๆ ไม่ได้หมายความว่าจิตใจของคนจะสวยตามไปด้วย คนมันก็มีทั้งดีและเลวปะปนกันนั่นแหละ ฉันรู้หรอกนา ไม่ได้โง่ เธอตอบแบบชักสีหน้า ทำตาขุ่นใส่กันอย่างไม่มีใครยอมใคร ดีใจนะที่คุณรู้ว่าตัวเองฉลาด ยังอุตส่าห์คิดเป็น ถ้าอย่างนั้นนอนพักซะ ตื่นขึ้นมาจะได้หายปวดหัว ฮึ ดีแต่สั่ง คุณน่ะเผด็จการ เอาแต่ใจตัวเอง พูดออกไปแล้ว ดาริสาก็ตกใจ รู้สึกว่าเคยพูดประโยคนี้กับเจียนี่มาก่อน เผด็จการ เอาแต่ใจตัวเอง เธอพึมพำมองเขาหน้าตาตื่น คุณเป็นอย่างนั้นจริงๆ ฉันเคยพูดกับคุณอย่างนี้ใช่ไหม เธอถามเขาเสียงเบาเหมือนเสียงกระซิบ หลับตารับชมภาพเก่าๆ ที่กำลังไหลผ่านเข้ามาในห้วงความทรงจำ ราวกับเปิดเครื่องรับโทรทัศน์ จีอานี่ขยับเข้ามาโอบร่างบางไว้ในวงแขน คุณต่อว่าผมบ่อยๆ เมื่อผมขอให้คุณทำตามใจผม เขาตอบด้วยสีหน้ายินดี ทำไมคุณถึงชอบบังคับให้ฉันทำตามใจคุณล่ะ จีอานี่ยิ้มช้าๆ ไร้ที่แก้มซีดขาวเบามือ เพราะคุณดื้อแล้วก็เอาแต่ใจ เหมือนผมนั่นแหละ เพียงแต่ผมเก่งกว่า ใช่ค่ะ คุณขู่เก่ง ขู่ว่าจะจับฉันโยนลงจากเรือ ถ้าฉันไม่นั่งนิ่งๆ ให้คุณวาดรูป แล้วฉันก็แอบเอาสีของคุณเททิ้ง คุณจะได้เลิกวาด แล้วพาฉันไปเที่ยว แต่คุณเห็นเสียก่อน เลย แกล้งทำโทษฉัน จีอานี่ยิ้ม และยิ้มกว้างขึ้นเรื่อยๆ ดีใจจนหัวใจเต้นรัว คุณจำได้ เขาพูดอย่างตื่นเต้น ดาริสายิ้มปากสั่น น้ำตาคลอ บีบมือชายหนุ่มแน่น ฉันเห็นแวบๆค่ะ นิดเดียวเอง แล้วผมทำโทษคุณยังไง เด็กดื้อ เขาถามเสียงนุ่ม ดาริสามองตาเขา รู้สึกเหมือนมีไฟฟ้าแรงสูงช็อตไปทั่วร่าง คุณ จูบฉันค่ะ เธอกระซิบตอบเขาเสียงเบา แก้มร้อนซู่ จีอานี่ระบายรอยยิ้มสุดแสนเซ็กซี่ แล้วต่อจากนั้นล่ะ จำได้หรือเปล่า ดาริสานิ่วหน้า พยายามนึก ภาพที่อยู่ในมโนเริ่มแจ่มชัดขึ้นทีละน้อย มีผลทำให้แก้มสาวแดงระเรื่อ เขินอายไม่กล้าสบตาสุดเซ็กซี่ของคนที่จ้องมองมา ไม่แล้วค่ะ เธอตอบเสียงเบา เอ ถ้างั้นผมว่ามีวิธีช่วยรื้อฟื้นความจำแบบเร่งด่วนแล้วล่ะ คุณอยากทดลองดูไหม ฟังจากน้ำเสียงและอ้อมกอดที่กระชับแน่นยิ่งขึ้น ทำให้ไม่ไว้ใจวิธีรักษาของเขา ฉันอยากนอนพักแล้วค่ะ เชิญคุณลงไปหาเพื่อนคุณเถอะ ป่านนี้นั่งรอเงกแล้ว คุณอยากนอนก็นอน แล้วไม่ต้องมาไล่ให้ผมไปคุยกับมาเลน่า ผมไม่ไปหรอก ถ้าอยากนั่งรออยู่อย่างนั้นก็ปล่อยไป เข้ามาวุ่นวายเรื่องของผัวเมียเขาดีนัก ยุ่งไม่เข้าเรื่อง นั่นเพื่อนของคุณนะคะ เธอทั้งรักทั้งหวงคุณมาก เธอชอบมาหาเรื่องว่าฉันแย่งคุณไปจากเธอเสมอ แล้วครั้งสุดท้ายนั่น เธอบอกว่ากำลังจะมีลูกกับคุณ ดาริสาพูดตามจิตใต้สำนึกที่เก็บกดไว้นานโดยไม่รู้ตัว และเมื่อพูดออกไปแล้ว ได้แต่นั่งงง ไม่เข้าใจว่าหลุดปากพูดไปได้อย่างไร ริสา จีอานี่อุทาน ในตาคมเปล่งประกายแวววาว เมื่อได้รู้สาเหตุที่ทำให้หล่อนหนีหน้าไปจากเขา จีอานี่ ไม่เป็นความจริงใช่ไหมคะ เธอกระซิบถาม ใบหน้าแนบอกกว้างอย่างหวาดหวั่น เวลานี้ความจำไหลกลับมาสู่เธอ ราวกับน้ำท่วมหลาก เป็นอย่างที่คุณหมออัลเบอร์โตกล่าวไว้จริงๆ เมื่อถึงเวลาความจำจะคืนกลับมาเอง โดยไม่ต้องพยายามด้วยซ้ำ หวามรักซอเรนโต ตอนที่ 6 ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ติดตามรับฟังตอนจบได้ในครั้งหน้า ท่านใดมีอาการเสียงดังในข้อเข่า เนื่องจากน้ำในเข่าแห้ง เดินแล้วเจ็บขา ลุกนั่งไม่สะดวก ขอแนะนำให้รับประทาน แบล็กมอร์กลูโคซามีน วันละ 1 เม็ดก่อนอาหารเช้านะคะ รับประทานทุกวัน อาการดังกล่าวจะค่อยทุเลาขึ้นค่ะ ก่อนจากกันขอฝากทุกท่าน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ ช่องนิยาย DaisyAnnieClub ด้วยนะคะ วันนี้ต้องลาแล้วค่ะ แล้วพบกันครั้งหน้า สวัสดีค่ะ